โอ้ย ทำไมเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาถึงดึงอาเซียน จีน สหรัฐ ฟิลิปปินส์เข้ามาพร้อมกันแบบนี้ การเป็นตัวกลางไม่ใช่แค่ช่วยหยุดยิง แต่มันคือการคุมเกม ใครได้หน้า ใครได้อำนาจ และใครกำลังเขียนตอนจบของวิกฤตนี้ ฟังให้จบครับ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน
ทำไมใครๆก็อยากมาเป็นตัวกลางในการยุติความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ลองฟังประโยคนี้ให้ดีนะครับ ยิ่งมีคนอยากมาเป็นตัวกลางมากเท่าไหร่ แปลว่าวิกฤตนั้นมีมูลค่าทางการเมืองสูงมากเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาในตอนนี้ ถ้านี่เป็นแค่เรื่องทหารปะทะกันเฉพาะจุด ถ้าเป็นเพียงข้อพิพาทชายแดนทั่วไป ข่าวคงไม่ดังระดับภูมิภาค และคงไม่เห็นชื่อของหลายประเทศรีบออกมาแสดงบทบาทพร้อมกันแบบนี้ แต่ความจริงคือ ทันทีที่สถานการณ์เริ่มรุนแรง ชื่อของคำว่าตัวกลางก็ถูกหยิบขึ้นมาพูดทันที อาเซียน มาเลเซีย จีน สหรัฐ และอีกหลายฝ่ายต่างส่งสัญญาณคล้ายกัน อยากให้หยุดยิง อยากให้คุย อยากให้เข้าสู่โต๊ะเจรจา ฟังดูเหมือนความหวังดี แต่ในโลกการเมืองระหว่างประเทศไม่มีคำว่าหวังดีล้วนๆ ลองคิดตามนะครับ ถ้าการเป็นตัวกลางไม่มีอะไรได้ ไม่มีอะไรเสีย ไม่มีผลต่อภาพลักษณ์ ไม่มีแต้มต่อเชิงอำนาจ จะมีใครรีบขนาดนี้ไหม คำตอบคือ ไม่มี เพราะการเป็นตัวกลางคือหนึ่งในบทบาทที่ทรงพลังที่สุด โดยไม่ต้องใช้กำลัง ไม่ต้องส่งทหาร ไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว ใครก็ตามที่ถูกจดจำว่าเป็นคนทำให้สถานการณ์สงบ เป็นคนพาคู่ขัดแย้งกลับมานั่งโต๊ะ เป็นคนหยุดไฟไม่ให้ลุกลาม คนนั้นจะได้สถานะทันที สถานะของผู้คุมเกม สถานะของประเทศที่มีน้ำหนัก สถานะของผู้เล่นที่คนอื่นต้องฟัง และนั่นแหละครับ คือเหตุผลแรกที่ใครๆก็อยากมาเป็นตัวกลาง แต่เรื่องนี้ลึกกว่านั้นมาก เพราะความขัดแย้งไทยกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ มันเกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งกำลังถูกจับตามองจากทั้งโลก ถ้าเกิดความขัดแย้งในบ้านตัวเองแล้วอาเซียนจัดการไม่ได้ ปล่อยให้บานปลาย หรือปล่อยให้คนนอกเข้ามาคุมเกม นั่นคือการลดคุณค่าของอาเซียนลงทันทีคำว่า ASEAN Centrality จะกลายเป็นแค่คำสวยๆ ที่ไม่มีความหมายในทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นประเทศที่เป็นประธานอาเซียนจึงไม่สามารถนิ่งเฉยได้ การเรียกประชุมฉุกเฉิน การเสนอเวทีเจรจา การผลักดันให้มีการคุยระดับทหาร ไม่ใช่แค่เพื่อช่วยสองประเทศ แต่มันคือการปกป้องศักดิ์ศรีของทั้งภูมิภาค นี่คือเหตุผลข้อที่ 2 ที่ตัวกลางต้องรีบขยับ แต่ถ้าคุณคิดว่าเกมนี้หยุดอยู่แค่อาเซียน คุณอาจคิดง่ายไป เพราะทันทีที่มหาอำนาจเริ่มส่งสัญญาณ กระดานทั้งแผ่นก็เปลี่ยน
จีนมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนไม่ต้องการเห็นไฟลุกลาม ไม่ต้องการเห็นความไม่แน่นอนที่กระทบเสถียรภาพของภูมิภาคนี้ การเสนอช่วย การส่งสัญญาณพร้อมเป็นตัวกลางจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ในขณะเดียวกัน สหรัฐก็ไม่ต้องการเห็นใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาคุมเกมเพียงลำพัง สหรัฐพูดเรื่องสันติภาพ พูดเรื่องการลดความรุนแรง พูดเรื่องการเจรจา แต่ลึกๆแล้วคือการรักษาพื้นที่อิทธิพลของตัวเอง เพราะถ้าวันหนึ่ง ประเทศในภูมิภาคนี้เชื่อว่าเวลาเกิดวิกฤตต้องเรียกใคร ต้องฟังใคร ต้องให้ใครมาแก้ปัญหา คนนั้นจะได้อำนาจระยะยาวโดยไม่ต้องใช้กำลังเลย และนี่คือเหตุผลข้อที่ 3 ที่ตัวกลางแย่งกันมา แต่ยังมีอีกมุมหนึ่งที่คนจำนวนมากมองไม่เห็น ยิ่งมีคนอยากเป็นตัวกลางมากเท่าไหร่ ยิ่งสะท้อนว่าความขัดแย้งครั้งนี้มีมูลค่าในเชิงการเมืองสูงมาก ถ้ามันเป็นเรื่องเล็ก ถ้ามันจบง่าย ถ้ามันไม่มีผลต่อภาพรวม ไม่มีใครเสี่ยงชื่อเสียง ไม่มีใครเอาตัวเองเข้ามาเกี่ยว เพราะการเป็นตัวกลางถ้าคุมเกมไม่อยู่ ชื่อเสียงก็พังได้เหมือนกัน และตรงนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด การเป็นตัวกลางไม่ใช่แค่ตั้งโต๊ะให้คุย แต่คือการเข้าไปอยู่ในกระบวนการกำหนดกรอบกำหนดเงื่อนไขกำหนดความจริงที่โลกจะรับรู้ ใครตั้งเวที ใครคุมกรอบ คนนั้นได้เปรียบ เพราะฉะนั้นคำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ทำไมใครๆก็อยากมาเป็นตัวกลาง แต่คือใครจะได้เป็น และการเป็นนั้นจะเปลี่ยนสมดุลของเกมไปแค่ไหน นั่นแหละครับ คือจุดที่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าว แต่เป็นเกมอำนาจ และในตอนต่อไปเราจะพาไปดูให้ชัดว่าอาเซียนกำลังพยายามคุมเกมนี้อย่างไรทำไมต้องรีบทำไมต้องกดดัน และถ้าอาเซียนคุมไม่อยู่จริงๆ ใครจะก้าวเข้ามาแทน นี่คือจุดเริ่มต้นของเกมที่ยังไม่จบ และยิ่งฟังต่อคุณจะยิ่งเห็นว่าการหยุดยิงอาจเป็นฉากหน้า แต่สิ่งที่กำลังต่อรองกันอยู่ คืออำนาจในระยะยาวของทั้งภูมิภาคนี้
ลองคิดตามนะครับ ความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลาง ไม่ได้เกิดในยุโรป แต่มันเกิดขึ้นในบ้านของอาเซียนเอง ไทยกับกัมพูชา คือประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งคู่ และนั่นแปลว่าอะไร แปลว่า ถ้าอาเซียนไม่สามารถหยุดไฟในบ้านตัวเองได้ อาเซียนจะหมดความหมายในสายตาของโลกทันที นี่แหละครับ คือแรงกดดันที่แท้จริง ที่ทำให้อาเซียนต้องรีบขยับ ต้องรีบแสดงบทบาท ต้องรีบเสนอเวที เพราะคำว่า ASEAN Centrality ไม่ใช่แค่คำสวยๆในเอกสาร แต่มันคือศักดิ์ศรีและอำนาจต่อรองของทั้งภูมิภาค ถ้าความขัดแย้งในอาเซียนต้องให้คนนอกมาจัดการทุกครั้ง ต่อไปไม่มีใครฟังอาเซียนอีก และนี่คือเหตุผลที่มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนไม่สามารถนิ่งเฉยได้ การเรียกประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน การดันให้เกิดการเจรจา การเสนอให้ทหารสองฝ่ายกลับมาคุยกันในกรอบที่เป็นทางการ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อเอาหน้า แต่เพื่อรักษาเวทีของอาเซียนเอง เพราะถ้าเวทีนี้พัง เกมจะไม่อยู่ในมืออาเซียนอีกต่อไป
ลองมองภาพให้ชัดนะครับ ถ้าอาเซียนช้า จีนจะเข้ามา ถ้าจีนเข้ามามาก สหรัฐจะขยับตาม และสุดท้าย โต๊ะเจรจาจะไม่ใช่โต๊ะของอาเซียน มันจะกลายเป็นสนามแข่งขันของมหาอำนาจ และอาเซียนจะเหลือแค่บทบาทผู้ชม นั่นแหละครับ คือสิ่งที่อาเซียนกลัวที่สุด เพราะฉะนั้นอาเซียนต้องรีบ ต้องดึงเกมกลับเข้ากรอบ ต้องทำให้โลกเห็นว่าปัญหาในอาเซียน อาเซียนจัดการได้ แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะอาเซียนมีข้อจำกัดที่ทุกคนรู้ดี หลักไม่แทรกแซง หลักฉันทามติ หลักการไม่เลือกข้าง ฟังดูดี แต่ในสถานการณ์จริง มันทำให้การตัดสินใจช้า และการกดดันทำได้จำกัด อาเซียนไม่สามารถสั่ง ไม่สามารถบังคับ ไม่สามารถใช้มาตรการแข็งเหมือนองค์การอื่น สิ่งที่อาเซียนทำได้ คือชวนคุย ชวนเจรจา ชวนกลับเข้าสู่กระบวนการ และตรงนี้เองที่หลายคนตั้งคำถาม แค่นี้จะพอเหรอ คำตอบคือ อาเซียนรู้ว่าไม่พอ แต่จำเป็นต้องทำ เพราะถ้าไม่ทำเลย เกมจะหลุดมือทันที นี่คือจุดที่อาเซียนต้องเดินบนเส้นบางมาก เส้นระหว่างการรักษาความเป็นกลาง กับการถูกมองว่าอ่อนแอ ถ้าอาเซียนกดดันมากเกินไป จะถูกมองว่าแทรกแซง ถ้ากดดันน้อยเกินไป จะถูกมองว่าไร้บทบาท และในขณะที่อาเซียนกำลังพยายามทรงตัว คู่ขัดแย้งเองก็ยังมีความไม่ไว้ใจกันสูงมาก ต่างฝ่ายต่างกล่าวหา ต่างฝ่ายต่างยืนยันข้อมูลของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างไม่อยากเสียหน้า ในสถานการณ์แบบนี้ บทบาทตัวกลางยิ่งอันตราย เพราะถ้าคุมเกมไม่ดี อาเซียนจะกลายเป็นฝ่ายที่ถูกโจมตีแทน แต่ถึงอย่างนั้นอาเซียนก็ถอยไม่ได้ เพราะถ้าอาเซียนถอยใครจะเข้ามาแทนคำตอบคือ มหาอำนาจ และเมื่อมหาอำนาจเข้ามา เงื่อนไขจะไม่เหมือนเดิม การหยุดยิงอาจมาพร้อมการต่อรอง การเจรจาอาจผูกกับผลประโยชน์อื่น และนั่นคือสิ่งที่อาเซียนพยายามหลีกเลี่ยง อาเซียนต้องการให้เรื่องนี้จบในกรอบภูมิภาคก่อน ก่อนที่จะถูกยกระดับไปเป็นเกมระดับโลก เพราะยิ่งเกมใหญ่ ต้นทุนของประเทศเล็กจะยิ่งสูง และตรงนี้เองคือหัวใจของตอนที่2อาเซียนไม่ได้อยากเป็นตัวกลางเพราะอยากดัง แต่อาเซียนจำเป็นต้องเป็น เพราะถ้าไม่เป็นจะไม่มีใครเหลือบทบาทนี้อีก แต่คำถามที่น่ากลัวที่สุดยังรออยู่ข้างหน้า ถ้าอาเซียนพยายามเต็มที่แล้ว แต่ยังคุมเกมไม่ได้ ถ้าความไม่ไว้ใจยังสูง ถ้าการหยุดยิงยังไม่อยู่จริง ใครจะก้าวเข้ามาแทน และการเข้ามานั้นจะเปลี่ยนสมดุลของภูมิภาคไปตลอดกาลหรือไม่ ตอนต่อไปเราจะพาไปดูให้ชัด ว่าทำไมจีนและสหรัฐต่างก็อยากเข้ามาช่วย ทั้งที่พูดคำว่าสันติภาพเหมือนกัน แต่คิดไม่เหมือนกัน นี่แหละครับ จุดที่เกมการทูตเริ่มร้อนและอันตรายกว่าที่หลายคนคิด
ลองฟังประโยคนี้ให้ดีนะครับ ทุกครั้งที่มหาอำนาจพูดคำว่าสันติภาพ ให้ดูด้วยว่าเขากลัวอะไร และเขาไม่อยากเสียอะไร เพราะในเกมการเมืองระหว่างประเทศไม่มีใครช่วยใครโดยไม่คิดถึงผลลัพธ์ของตัวเอง ทันทีที่ความขัดแย้งไทยกัมพูชาเริ่มถูกพูดถึงในระดับภูมิภาค ชื่อของสองประเทศก็โผล่ขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จีนและสหรัฐอเมริกา ทั้งสองฝ่ายต่างออกมาพูดประโยคคล้ายกัน เรียกร้องให้ลดความรุนแรง เรียกร้องให้หยุดยิง เรียกร้องให้หันหน้าเข้าหาการเจรจา ฟังดูเหมือนยืนอยู่ฝั่งเดียวกัน แต่ถ้าฟังให้ลึกจะเห็นว่าคิดกันคนละเกม เริ่มจากจีน จีนไม่ต้องการเห็นไฟลุกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่เพราะความรู้สึกอย่างเดียว แต่เพราะนี่คือพื้นที่ที่จีนมีผลประโยชน์ทับซ้อนจำนวนมาก การค้า การลงทุน เส้นทางคมนาคม ห่วงโซ่อุปทาน ความมั่นคงของภูมิภาค ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยเสถียรภาพ ถ้าชายแดนร้อน ถ้าความไม่แน่นอนเพิ่ม นักลงทุนชะลอ โครงการสะดุด จีนเสียประโยชน์ทันที เพราะฉะนั้น การที่จีนเสนอช่วย การที่จีนส่งสัญญาณพร้อมเป็นตัวกลาง จึงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ยังมีอีกชั้นหนึ่งที่สำคัญกว่า จีนต้องการภาพของผู้ค้ำเสถียรภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาพของประเทศที่แก้ปัญหาด้วยการทูตไม่ใช่กำลัง ภาพของพี่ใหญ่ที่ทุกฝ่ายหันมาพึ่ง ถ้าจีนทำให้สถานการณ์นี้คลี่คลายได้จริง โดยไม่ต้องใช้กำลัง เครดิตทางยุทธศาสตร์จะสูงมาก และเครดิตแบบนี้ใช้ได้ยาว นั่นแหละครับ คือเกมของจีน แต่ในขณะเดียวกัน อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ สหรัฐอเมริกา สหรัฐไม่ต้องการเห็นใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาคุมเกมในภูมิภาคนี้เพียงลำพัง ถ้าทุกครั้งที่เกิดวิกฤต ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หันไปพึ่งจีน ภาพสมดุลอำนาจจะเปลี่ยนทันที สหรัฐจึงต้องออกมาแสดงบทบาท เรียกร้องให้ลดความรุนแรง ย้ำเรื่องกระบวนการ ย้ำเรื่องการเจรจา และความรับผิดชอบ ไม่ใช่เพื่อแย่งใหม่ แต่เพื่อไม่ให้เวทีนี้กลายเป็นของใครคนเดียว เพราะในสายตาสหรัฐ สันติภาพไม่ใช่แค่การหยุดยิง แต่มันคือคำถามว่า ใครเป็นคนจัดกติกา ใครเป็นคนตั้งกรอบ ใครเป็นคนที่ทุกฝ่ายต้องฟัง และตรงนี้แหละครับ ที่เกมเริ่มร้อน เพราะจีนกับสหรัฐไม่ได้ปะทะกันตรงๆ แต่กำลังแข่งขันกันผ่านบทบาทตัวกลาง ใครทำให้สถานการณ์สงบได้ คนนั้นได้หน้า ใครทำให้คู่ขัดแย้งยอมคุย คนนั้นได้เครดิต และเครดิตแบบนี้แปลงเป็นอิทธิพลได้ในระยะยาว แต่เรื่องที่ซับซ้อนกว่านั้นคือ ทั้งจีนและสหรัฐต่างต้องระวังไม่ให้ตัวเองถูกมองว่าเลือกข้าง ถ้าเข้าข้างชัดเกินไปจะเสียความน่าเชื่อถือ ถ้าวางตัวแรงเกินไปจะถูกต่อต้าน เพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายจึงพูดภาษาการทูตที่นุ่มแต่แฝงใน พูดเรื่องสันติภาพ แต่คิดเรื่องตำแหน่ง พูดเรื่องการลดความรุนแรง แต่คำนวณผลระยะยาว และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่อาเซียนกำลังประคองเกม นี่คือภาพจริงของสถานการณ์ ไม่ได้มีแค่คู่ขัดแย้ง แต่มีผู้เล่นรายล้อมที่กำลังอ่านเกมและเลือกจังหวะ และยิ่งมีผู้เล่นใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องมากเท่าไหร่ พื้นที่ของการตัดสินใจของประเทศเล็กจะยิ่งแคบลง เพราะทุกคำพูด ทุกท่าที ทุกการรับหรือไม่รับตัวกลาง จะถูกตีความทันที นี่แหละครับ เหตุผลที่ตอนนี้ทุกก้าวเดินต้องระวังเป็นพิเศษ และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจยังไม่ทันคิด การมีตัวกลางไม่ใช่เรื่องดีหรือร้ายโดยอัตโนมัติ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าตัวกลางนั้นถือไพ่ใบไหนอยู่ในมือ และไพ่ใบนั้นจะถูกใช้เพื่อใคร
ปิดตอนนี้ด้วยคำถามที่สำคัญที่สุด ถ้าอาเซียนคุมเกมได้ จีนและสหรัฐจะยอมถอยจริงหรือไม่ แต่ถ้าอาเซียนคุมไม่อยู่ ใครจะเป็นคนขึ้นมาจัดโต๊ะแทน และการจัดโต๊ะครั้งนั้นจะเปลี่ยนดุลอำนาจของภูมิภาคนี้ไปแค่ไหน ตอนสุดท้ายเราจะพาไปดูให้ชัด ว่าทำไมบางครั้ง คู่ขัดแย้งเองก็ไม่ได้อยากได้ตัวกลาง และใครคือคนที่จะได้เขียนตอนจบของเรื่องนี้ นี่คือเกมที่ยังไม่เปิดไพ่ครบ และกำลังเดินเข้าสู่จุดตัดสินที่สำคัญที่สุด
ลองฟังให้ดีนะครับ ยิ่งมีคนอยากมาเป็นตัวกลางมากเท่าไหร่ ไม่ได้แปลว่าคู่ขัดแย้งจะอยากรับเสมอไป และนี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดของความขัดแย้งไทย–กัมพูชา ในสายตาคนดูข่าว ตัวกลางคือทางออก คือคนช่วยหยุดยิง คือคนพาไปสู่สันติภาพ แต่ในสายตาของประเทศที่อยู่ในความขัดแย้งจริง ๆ ตัวกลางอาจไม่ใช่คำตอบแรก คำถามสำคัญคือทำไม เหตุผลแรกคือเรื่องศักดิ์ศรีและอธิปไตย เมื่อประเทศหนึ่งยอมรับตัวกลาง มันไม่ใช่แค่การยอมคุย แต่มันคือการยอมให้คนนอกเข้ามามีบทบาทในเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่สุดของรัฐ เรื่องดินแดน เรื่องความมั่นคง เรื่องการใช้กำลัง และในโลกความเป็นจริง ไม่มีรัฐบาลไหนอยากถูกมองว่าแก้ปัญหาของตัวเองไม่ได้ ยิ่งสถานการณ์ยังไม่ถึงจุดแพ้ชนะ ยิ่งไม่มีใครอยากถอย เพราะการถอยก่อนอาจถูกตีความว่าอ่อน เหตุผลที่ 2 คือเรื่องจังหวะในสนาม ในความขัดแย้งทุกครั้งจะมีฝ่ายหนึ่งคิดเสมอว่าตัวเองได้เปรียบ ได้เปรียบทางพื้นที่ ได้เปรียบทางข้อมูล ได้เปรียบทางภาพลักษณ์ และตราบใดที่ฝ่ายใดยังเชื่อว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่า ฝ่ายนั้นจะไม่รีบให้ใครมาหยุดเกม เพราะการหยุดอาจเท่ากับการตัดโอกาสของตัวเอง เหตุผลที่ 3 คือความไม่ไว้ใจตัวกลาง ในทางทฤษฎีตัวกลางควรเป็นกลาง แต่ในทางปฏิบัติทุกประเทศมีผลประโยชน์ คำถามจึงไม่ใช่ตัวกลางเก่งแค่ไหน แต่คือตัวกลางเข้าข้างใคร และจะพาเรื่องนี้ไปจบตรงไหน ถ้ารับตัวกลางผิดคน เกมอาจไม่จบ แต่อาจถูกยกระดับไปเป็นเวทีใหญ่กว่าเดิม และนั่นคือความเสี่ยงที่คู่ขัดแย้งต้องคิดให้หนัก เหตุผลที่ 4 คือเกมสื่อและเวทีโลก ทันทีที่รับตัวกลาง เรื่องจะไม่ใช่แค่เรื่องภายใน แต่จะกลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศเต็มรูปแบบคำพูดทุกคำท่าทีทุกอย่างจะถูกบันทึก ถูกขยาย ถูกตีความ บางประเทศไม่พร้อมจะเล่นเกมนี้ในจังหวะที่ตัวเองยังไม่ได้เปรียบ นี่แหละครับเหตุผลที่บางครั้งคู่ขัดแย้งไม่รีบรับตัวกลาง แต่ในขณะเดียวกันทำไมตัวกลางถึงยิ่งอยากเข้ามา เพราะยิ่งเกมยากแต้มยิ่งสูง ใครก็ตามที่ทำให้คู่ขัดแย้งยอมกลับมาคุยได้ ยอมลดระดับความรุนแรงได้ ยอมรับกรอบร่วมได้ คนนั้นจะถูกจดจำไม่ใช่แค่ในข่าว แต่ในสมดุลอำนาจของภูมิภาค และนี่คือจุดตัดสินของเกมทั้งหมด ถ้าการเจรจาเกิดขึ้นในกรอบอาเซียน อาเซียนจะรักษาบทบาทเจ้าบ้านได้ ถ้าการเจรจาขยับไปสู่มหาอำนาจ ดุลอำนาจในภูมิภาคจะเปลี่ยนทันที ถ้าเรื่องนี้จบด้วยการคุยกันโดยตรง ภาพของความเข้มแข็งจะเป็นของใครบางคน และถ้าเรื่องนี้ยืดเยื้อ ตัวกลางจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พร้อมแรงกดดันที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ใครอยากมาเป็นตัวกลาง แต่คือใครจะถูกเลือก และการเลือกนั้นจะพาอนาคตของภูมิภาคไปทางไหน การหยุดยิงอาจเกิดขึ้นได้ด้วยคำสั่ง แต่การยุติความขัดแย้งต้องเกิดจากการยอมรับสมดุลใหม่ สมดุลที่ไม่มีใครได้ทั้งหมด แต่ไม่มีใครเสียจนล้ม และนี่แหละครับคือเหตุผลที่เกมนี้ยังไม่จบง่าย เพราะตัวกลางไม่ได้แค่ช่วยให้คุย แต่กำลังช่วยกำหนดตอนจบ ตอนจบที่ไม่ได้เขียนด้วยปืน แต่เขียนด้วยอำนาจ และสุดท้ายคำถามทั้งหมดจะย้อนกลับมาที่จุดเดียว ใครคือคนที่ทุกฝ่ายยอมรับว่าคุมเกมนี้ได้จริง เพราะคนคนนั้นจะไม่ใช่แค่ตัวกลาง แต่จะเป็นผู้เล่นในเกมอำนาจของภูมิภาคนี้ไปอีกนาน และนี่คือความจริงทั้งหมดของคำถามที่ว่าทำไมใครๆก็อยากมาเป็นตัวกลาง